100 ภาพด้วยกันครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเมื่อให้
การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ซึ่งมีผู้สนใจส่งภาพเข้าประกวดจำนวนทั้งสิ้น 111 ภาพ ซึ่งเป็นภาพที่เป็นการเล่าเรื่องการท่องเที่ยว
ทั้งด้านแหล่งท่องเที่ยวการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย การประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเพื่อเปิดโอกาส รวมถึงการเปิดโอกาสให้นักถ่ายภาพประชาชน ที่สนใจการถ่ายภาพได้มีเวทีการแสดงออกถึงความสามารถของผู้ที่มาท่องเที่ยวและบันทึกกลับไป
ผ่านไปแล้วนะครับทั้ง 6 ท่านนี้ก็ได้รับรางวัลที่ ครับ เป็นคาถาบทกลอนมาเลยทีเดียวครับ คุณโอม เจ้าของภาพถ่าย อาจจะเอ่ยนามไม่หมดนะครับต้องขอกราบประทานอภัยเป็นอย่างสูงครับนะครับและที่สำคัญครับ กราบสวัสดีทาง สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับที่กำลังติดตาม รับชมทาง Facebook นี้เก้นครับขอบคุณผู้ประกวดภาพถ่ายทุกท่านครับขอบคุณทางด้าน
อาจารย์สนใจเป็นคนออกแบบ แล้วก็คนออกแบบ รูปนี้ก่อนจะขึ้น รูปนี้มีหนึ่งเดียวนะคะ